ตำบักสีดา อืม
แซ่บบ่
เค็ม
มันเค็มเหรอ
อืม
เขาเอิ้นนัวนัวเขาบ่ได้ว่าเค็ม
นัวเลิก จนหาว
เขาเรียกว่านัวนัว
มามาแล้วล่ะเด้อ เออ
เอาซดต้มไก่นะผม กินกับอะไรบ้าง
มามาต้มไก่
เอาในที่สุดในซอยไม่ต้องไปย่าน
ต้มไก่ ต้มไก่เจ๊กจ้า แซ่บแซ่บ ส้มส้ม กินฮ้อนฮ้อน กินฮ้อนฮ้อนเป่า แซ่บ ข้าวแลงข้าวแลง เพิ่นเห็นอัน อันดำดำนี่เพิ่นสิว่าผักอิหยัง ผักอีตู่เด้อ ผักอีตู่มันแห้ง ผักอีตู่กับผักหอมเปรย์ ต้มใส่บักเขือเทศ ใส่บักขามเปียก ต้มลาวลาว
เฮ็ดปากเฮ็ดแซ่บ
ลองเฮ็ด ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า แซ่บ ใส่หัวฉิงไค ใส่ข่า แล้วก็ใส่ใบหอมเปรย์ หอม หอมผักหอมเปรย์ กับผักอีตู่ แซ่บแซ่บแซ่บ